พี่กระแตอันนี้เซรั่มพี่นะ เดี๋ยวหนูจะทาแล้วนะ กันอีกสักวัน หนึ่งข้อนิ้วตามที่แม่บอกแม่บอกว่าหนึ่งนิ้วพอ หนึ่งข้อนิ้ว แม่หนูทาทั้งหลอดเลยนะ
อืม
เดี๋ยวหนูดูดขึ้นมาแล้วก็ เพราะว่ามันมีให้น้อย อุ้ยจุ๊บ เคยเป็นสิวมาก่อน ประสบการณ์ที่เคยเป็นสิว นี่ช่วยได้ค่ะ เดี๋ยวจะช่วยขายนะ ใช้ดี ถ้าใช้ดีนะ จะช่วยขาย โอเคนะ พี่ โอเคใช่ไหม ถ้าใช้ดีนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะช่วยขายค่ะ ของพี่กระแตใช่ไหมแม่
อืม
คลิปยังไม่จบเพียงแค่นี้ เรามีโฆษณาตามที่หลังด้วยนะคะ อันนี้ก็เจลแอลกอฮอล์อะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเขาต้องหาซื้อกันเอาเองนะคะ นี่นะคะเป็นเจลแอลกอฮอล์นะคะ นับสนับสนุนนะคะ ให้ใช้ง่ายนะคะ แต่ทาหน้าไม่ได้นะคะ ตอนแรกทุกคนเห็นอาจจะคิดว่าอะไรคะ เย็นๆนะคะ ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ใครจะแช่ก็จะมีความเย็นแล้วก็ดีด้วยนะคะ มันน่าจะเป็นครีม หรืออะไรสักอย่าง มันเป็นครีม แม่ อันนี้มันครีมหนูใช้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้ทาตัวไม่เอาจริงๆของหนูไม่ไม่ควรทาหน้าเอาเซรั่มพี่กระแตทาหน้านิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
ใช่แต่นี่หนูทาตัวไงหนูได้ทาหน้า
เออเออ
โอ้อันนี้เป็นอันนี้เอาไว้ทาตัวนะคะ ทาหน้าไม่ได้นะ ใครอยากซื้อ ลองเลย แต่ก็น่าจะไม่มีใครอยากซื้อแล้วล่ะ เดี๋ยวขอทาก่อน ก็ทาให้ทั่วเลยนะ ใครจะไปไหนมาไหนทาด้วยนะอย่าลืม ถ้าอันนี้ อันนี้หนูไม่ได้ขายแต่ว่าเป็นโฆษณานะใครอยากได้ก็ นี่นะยังไม่ใส่เลยนะดูนะยังไม่ใส่อย่างนี้เลยยังไม่ใส่เหมือนอย่างนี้นะ แต่จะลองทา อุ้ย ต้องใส่ด้านนี้ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวทาด้านนี้ไม่ได้ นี่นะตั้งแต่อันเก่าแล้วจำได้ จำไม่ได้นะ ว่าไหนเป็นอันเก่าอันไหนเป็นอันใหม่ ทาได้แต่ตัวห้ามทาหน้า สามหยดไปเลยค่ะ จำไว้นะ เป็นไงล่ะคะขาใหม่เลย สามารถทาตรงข้อขานี้เลยโทตรงนี้ บำรุงไง โอเค บาย คงจะไม่เห็นกางเกงในนะคะ